นางสาววรัชรีเกตขำ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านป่ายางตะวันตก ได้ให้เจตจำนงในการจัดทำข้อตกลงในการพัฒนางาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ กับผู้บังคับบัญชา โดยมีผลการพัฒนางานดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีภาระงานในการปฏิบัติการสอนไม่ต่ำกว่า ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ โดยริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และการปฏิบัติการสอนส่งเสริมการพัฒนาหรือนำสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้นิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย เพื่อแก้ปัญหา และการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ผู้ปกครองและคณะกรรมการสถานศึกษาร้อยละ แปดสิบห้าจุดแปดแปด มีส่วนร่วมพัฒนาผู้เรียน ครูร้อยละ เจ็ดสิบห้า จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน ครูร้อยละร้อย ใช้สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีเหมาะสมกับลีลาการเรียนรู้ของผู้เรียน ผู้เรียนร้อยละ แปดสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง มีสมรรถนะหลักที่เหมาะสมตามช่วงวัย ผู้เรียนร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าสอง ที่มีผลสัมฤทธิ์เป็นไปตามเป้าหมายของสถานศึกษา ผู้ปกครองร้อยละ เก้าสิบจุดเก้าศูนย์ เชื่อมั่นต่อคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน สร้างโอกาส เสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำ โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ สถานศึกษามีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสามสี่ ผู้เรียนร้อยละร้อยได้รับการช่วยเหลือตามสภาพปัญหา ผู้เรียนร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดห้าหก มีวินัยและความประพฤติเหมาะสม รับผิดชอบ เป็นผู้นำและเป็นผู้ตามที่ดี ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด สาม ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ริเริ่มพัฒนานวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษาเชิงรุก สร้างและนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา นิเทศ กำกับติดตาม การใช้นวัตกรรมของครูร้อยละร้อย ครูร้อยละร้อยนำนวัตกรรมและเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ริเริ่มพัฒนาการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ คุณธรรมจริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน งานจิตอาสาและเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ ผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย ร้อยละ เก้าสิบจุดหกสาม มีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ชุมชนร้อยละ แปดสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ด พึงพอใจต่อการมีส่วนร่วมในท้องถิ่น การให้บริการทางวิชาการและงานจิตอาสา ซึ่งสูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนด ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมมาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา โดยมีผลการดำเนินงานที่สำคัญดังนี้ เป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สังเกตการสอน นิเทศการสอน ห้า ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มีนวัตกรรมการโค้ชครูในรูปแบบ Grow Model เพื่อพัฒนานวัตกรรมการสอนของครู ซึ่งเป็นไปตามค่าเป้าหมายที่กำหนด ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนานวัตกรรมการสอนของครูโรงเรียนบ้านป่ายางตะวันตก โดยใช้การโค้ชในรูปแบบ Grow Model หนึ่ง สภาพปัญหาการบริหารการจัดการสถานศึกษา และคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน เป็นปัญหาที่ฝังรากลึก ต่อเนื่องมาจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน ดังนั้นครูจึงต้องสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้เหมาะสมกับการฟื้นฟู แก้ปัญหา หรือการพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จึงได้นำรูปแบบ Grow Model มาใช้ในการโค้ชครูผู้สอน กระตุ้นให้ครูได้คิดค้น สร้างสรรค์นวัตกรรมการศึกษาอย่างต่อเนื่อง โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาครูให้เป็นนวัตกร เพื่อพัฒนานวัตกรรมการสอนของครู อันจะนำไปสู่การแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และสามารถนำไปใช้เป็นผลงานทางวิชาการต่อไป สอง วิธีการดำเนินการให้บรรลุผล ผู้บริหารสถานศึกษาทำการโค้ชครูผู้สอนอย่างเป็นระบบดังนี้ G Go กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน โดยผู้บริหารตั้งเป้าหมายหลักในการสร้างนวัตกรรมกับครูผู้สอน R Reality ทำความเข้าใจสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน โดยผู้บริหารใช้คำถามเพื่อให้ครูผู้สอนทำความเข้าใจกับสถานการณ์ปัจจุบันของตนเอง พิจารณาทรัพยากรที่จะนำมาใช้เพื่อให้ตนเองบรรลุเป้าหมายได้ O Options สร้างตัวเลือก โดยผู้บริหารระดมสมองเพื่อดึงตัวเลือกที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายจากครูผู้สอนและร่วมกันหาวิธีที่ดีที่สุด W Will ปณิธานและกำลังใจในการทำเป้าหมายให้สำเร็จ ช่วยให้ครูผู้สอนวางแผนการทำงาน และจัดทำปฏิทินการดำเนินงาน ผู้บริหารคอยตรวจสอบตามกำหนดเวลาของจุดตรวจสอบ สาม ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ ครูผู้สอนร้อยละ เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า สามารถสร้างนวัตกรรมการสอนได้ ซึ่งสูงกว่าเป้าหมายร้อยละ แปดสิบ ที่กำหนดไว้ ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ ครูผู้สอนสามารถนำนวัตกรรมการสอนมาใช้ในการแก้ปัญหาของผู้เรียน หรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ